คน ตืดตืดตืด ฆาตกร
กำจัดพวกมันให้ฉันได้ไหม
นักเชิดหุ่น เขาอยากนักเชิดหุ่นอ๋อเราได้เป็นกับข้าวคนสวยนะคะทุกคน มีหมอด้วยเนาะ อ่ะเราจะ อันนี้เลยซาโบไปเลย <laughs> ซาโบไปก่อนเลย ก็คือเอ่อนักเชิดหุ่นเนี่ยสามารถควบคุมให้คนไปฆ่าเราแทนได้ นะคะ แล้วคนก็จะโบย อ่า ฆ่าเพื่อนคน เราก็จะแกล้งทำ quest ไปเลยนะทุกคน แกล้งทำ quest ค่ะทุกคน อ่ะ เราก็จะปิดห้องนี้ อุ๊ย ล็อกก่อนเฮ้ยไม่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้จะล็อกเพื่อนโอ้ยโอ้ยอย่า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  แล้วไปล็อกเพื่อนตัวเองที่เป็นฆาตกรอ่ะทุกคนตอนแรกจะล็อกคนอื่นนะ โอ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรลงไปเราต้องรอประชุมนะคะถึงจะหา อ่าช่วยลูกเรือด้วย ว้าอย่าตามนะ มีความตะกะด้วยทุกคนเฮ้ย เฮ้ยทำไมตามอ่ะ เราก็จะรอปิดไฟแล้วทุก เราควบคุมเพื่อนควบคุมเพื่อน ควบคุมเพื่อนทำอะไรลงไปเนี่ยทุกคน เพื่อนจะโกรธเราไหมเนี่ย ล็อกเพื่อนตัวเอง เราฆ่าคนไปได้เยอะเหมือนกันนะ ดูคนดูคนตายเยอะแค่ไหน สามคนเอง <laughs> นึกว่าเกิน
ฟ้ามินค่ะ ครับฟ้ามินค่ะ ไม่ใครไม่เชื่อว่าผมได้ ฟ้ามิน คุณมันมีหมอ มันมีหมอแต่สีเหลืองโหวต เป็นไรแตกทุกคนเชื่อผมก่อนสีฟ้ามิ้นเป็น
มันมีหมอนะ ทำไมสีฟ้ามิ้นเป็นอะ
คนโหวตสีฟ้ามิ้น
สีม่วงเรา
สีเขียวเป็นหมอครับสีเขียวเป็นหมอครับ สีเขียวเป็นหมอใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเราเจอศพเดี๋ยวเราไปตามเลย
เราก็จะข้ามนะทุกคน หรือว่าเราไปควบคุม ควบคุม แล้วคนเห็นวะ
เราโหวตสีเขียวครับสีเขียวเป็นหมอ
อะโหวตสีเขียวโหวตสีเขียวโหวตสีเขียว อันนี้ช่วยข้ามแล้วอ่ะ อืม โอ้ยเพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษ หรือว่ากล้องวงจรปิดมันเปิดวะ เฮ้ย มันมีจอมตะกะด้วยนะ กลัวโดน กลัวโดนรวบมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ช่วยร้าย ที่ช่วย มันเห็นเรามุดท่อไหมตอนนั้นอะสีฟ้า ปังปัง ไม่แตะ เอ้าทำไมเขาไม่ทำอ่ะทุกคน อะไรเนี่ย
เราวิ่งมาช้าเกินละ
โทษทีนะคะเป็น
หนึ่งชิ้นสำหรับหุ่น
อ๋อ
สีม่วง
กระบอกใน
เป็นนักเชิด
ว่า
คอลเลกชัน
หุ่น
แล้ว
ของฉัน
กูเป็นกูเป็น
ชมพูเป็นแล้วทำไมอ่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายไปก่อนนะทุกคน ใครอยากให้เล่นคอมเมนต์มาอีกเลย